รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหาร กับครัวอาเซียน
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนค่ะ เราจะมาชมชิมช็อปกับสุดยอดอาหารในอาเซียนกับพวกเราช่วงบ่ายๆเวลาดีๆ แบบนี้นะคะ วันนี้ต้อนรับศักราชปีใหม่ค่ะ รายการแรกของครัวอาเซียนพามาอยู่ท่ามกลางบรรยากาศรีสอร์ทสบายๆอยู่ที่บางพลัดแห่งนี้ เขาบอกว่าที่นี่มีอาหารอร่อยมากเลย ซึ่งได้รับการแนะนำมาจากคนที่เคยเป็นอดีตสมาชิกวุฒิสภา แล้วก็เป็นเจ้าพ่อนิตยสารชื่อดังของเมืองไทยคนอ่านกันทั่วโลก นั่นก็คือนิตยสารคู่สร้างคู่สม บอกแบบนี้แล้วไม่ใช่ใครที่ไหนแน่นอนคุณดำรงพุฒตาลนั่นเองค่ะ คุณดำรงบอกว่ามีร้านอร่อยมากเลย อยู่ตรงข้ามบ้านผม ถ้าหญิงอยากรู้ตามผมมา นั่นก็คือร้านครัวสวัสดีที่นี่นั่นเอง ที่นี่มีเมนูอะไรเด็ด เมนูอะไรอร่อย ต้องไปติดตามจากคุณดำรงพุฒตาลกันค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อ๋อค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีนั่งรออยู่แล้วคุณหญิงนะครับเชิญครับ
บรรยากาศดีมาก
ครับ
ไม่เคยคิดว่ามีร้านอย่างนี้อยู่แถวจรัญสนิทวงศ์
อยู่แถวบ้านพี่ดำรง
ไม่น่าเชื่อเลยนะคะ
<laughs> เยื้องๆกันคอนโดผมอยู่ฝั่งทางนู้นครับ
จรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่ง
ครับลงสะพานสังฮีมาฝั่งธนผู้ประกอบการเจ้าของเนี่ยเขานามสกุลมุกตารีคือคนพื้นถิ่นเก่า
ของบางพลัดแถวนี้อ๋อ
ของบางพลัดเขาก็มีที่ดินอยู่เยอะเขาก็เอามาทำเป็นโรงแรมเป็นเชิงแนวรีสอร์ท
ค่ะ แล้วยังเห็นแล้วข้างในแบบเป็นเรือนแถวเหมือนบ้านโบราณอย่างเงี้ยนะคะสวยงาม
ฮะ ฮะแล้วก็แน่นอนเมื่อเมื่อเมื่อเจ้าของเป็นมุสลิมมันก็ต้องเป็นอาหารมุสลิม
อ๋อโอมีอาหารฮาลาล
หรืออาหารฮาลาลแน่นอนครับฮาลาลนี่หมายถึงอาหารที่ศาสนาอนุญาตให้รับประทานเพราะฉะนั้นจุดประสงค์ถ้าวันนี้พูดสั้นๆก็คือผมอยากส่งเสริมให้คนไทยมุสลิมที่ทำหรือยังไม่ได้ทำธุรกิจทางด้านร้านอาหารเนี่ยหันมาทำเพราะคุณจะมีลูกค้าเป็น
อ๋อ ค่ะใช่ ธุรกิจอาหาร
ร้อยร้อยล้านคนเพราะเมื่อเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียน
ค่ะ
ปีห้าแปดปลายปีห้าแปดเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
นักท่องเที่ยวก็จะทะลักเข้ามา อาเซียนหกร้อยล้านคนเป็นมุสลิมได้สามร้อยล้านคน
อ่า ใช่ นี่เป็นอาหารว่างเหรอคะอาหารว่างอ่ะ
อาหารว่างครับ
ลองดู อันนี้คือ อันนี้คือซาโมซา
ซามโมซ่าครับ
ซึ่งข้างในมันจะประกอบไปด้วย ขออนุญาตนะคะ
อาจจะเป็นไส้ผักก็ได้ไส้ ไก่ก็ได้อ่ะ
อ่าคราวที่แล้วที่ไปทานก็ไส้ไก่กับไส้ผักมีสองอย่าง
ไก่ หรือไส้เนื้อก็ได้ อันนี้ถ้าเพื่อให้เข้าใจเรื่องฮาลาล
อืม
ไก่และเนื้อที่มันเข้ามาอยู่ในไส้เนี่ยต้องเป็นไก่ที่ได้เชือดตามหลักของอิสลาม
ศาสนาอิสลาม
ฮะแต่ว่าอาจจะไม่ใช่ไก่ที่เชือดตามหลักอิสลามเนี่ยก็ถือว่าไม่ฮาลาลกินไม่ได้
อื
ใช่ไหมเนื้อก็เหมือนกัน
ม ผักอะไรเกี่ยวข้องหมดไหมคะ
ผักไม่ต้องเชือดฮะ
ไม่เป็นไร <laughs> หมายหมายความว่ามันต้องมีแหล่งผลิตอะไร
อ่ามี
ปลอดภัยอะไรอย่างนี้ไหมคะ
ใช่ใช่ครับสะอาดสะอ้านนะฮะ คุณทำสเต็กก็ได้ไม่จำเป็นต้องเป็นข้าวหมกไก่ คุณทำสปาเกตตี้ก็ได้พิซซ่าก็ได้ ถ้ากรรมวิธีการทำหรือ ส่วนผสมนั้นมันเป็นของฮาลาล
อืมแค่นั้นเอง
แค่นั้นเอง
ก็ถือว่าเป็นอาหารฮาลาลแล้ว
ก็เป็นอาหารฮาลาลนะฮะ
ซึ่งอาหารนะอร่อยมากเลยนะคะเนี่ย
ครับ
ซามโมซ่าอร่อยมากรสชาติกลมกล่อมกรอบ
ไอ้อร่อยนี่จะเกี่ยวกับฮาลาลหรือเปล่านะฮะ
อยู่ที่ฝีมือ
คน อยู่ที่ฝีมือนะฮะ
อยู่ที่ฝีมือแม่ครัวก็ต้องยอมรับ
ฮะภรรยาผมก็ทำอาหารฮาลาลก็กินไม่ค่อยลงนะ
<laughs> เอ๊ะ คุณกันดาฟังอยู่แล้ว
นะผมถึงไม่อ้วนไงฮะใช่ไหมฮะนั่นนะฮะบ้านของผมนะฮะล้านล้านเปอร์เซ็นต์
แหม อ่ะ
แต่ไม่อร่อย
หาเรื่องออกนอกบ้านอันนี้เป็นอีกเรื่องหนึ่งแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยนี่แค่เป็นของออเดิร์ฟนะ
ครับครับ
จานเรียกว่าจานรองท้องเท่านั้นเองแต่ว่ามีอาหารจานหลักซึ่งคุณดำรงชอบมากก็เลยแนะนำมาว่าอาหารจานหลักต้องทานจานนี้เลยใครอยากทราบว่าคุณดำรงชอบทานอาหารอะไรต้องติดตามครัวอาเซียนในวันพรุ่งนี้วันนี้ขอบคุณคุณดำรงพุฒตาลมากๆนะคะพามาแนะนำรู้จักร้านอร่อยๆสวยๆแบบร้านครัวสวัสดีที่จรัญสนิทวงศ์เจ็ดสิบเจ็ดทับหนึ่งค่ะเอาละวันนี้หมดเวลาสำหรับรายการครัวอาเซียนแล้วนะคะอย่าลืมชมชิมช็อปกับสุดยอดอาหารอาเซียนในรายการครัวอาเซียนค่ะวันนี้ดิฉันสิริบูรณัฐพันธ์กับคุณดำรงพุฒตาลลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ
ดีครับ
กับครัวอาเซี
สนับสนุนโดย ซี พี เติมชีวิตที่ดี
รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เราจะพาคุณไปชมช็อปชิม สุดยอดอาหารกับครัวอาเซียน
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการครัวอาเซียนชมช็อปชิมกับอาหารหลากหลายทั่วทั้งอาเซียนกับสิริบูรณัฐพันธ์นะคะวันนี้ครัวอาเซียนพาท่านผู้ชมมาชิมอาหารที่ร้านที่มีคนรับรองว่าอร่อยมากๆร้านหนึ่งนะคะคนแนะนำไม่ใช่ใครอื่นไกลเป็นเจ้าของโชว์รูมเบนซ์ชื่อดังของกรุงเทพก็คือคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อนั่นเองค่ะคุณวสันต์บอกว่ามีร้านอาหารอร่อยอร่อยอยู่ที่สุขุมวิทยี่สิบหกชื่อว่าร้านอันอันเหลาทานร้านนี้กันมาหลายสิบปีแล้วรสชาติไม่ตกเลยเลยอยากจะพาแฟนๆรายการครัวอาเซียนมาชิมนะคะเดี๋ยวตามเข้าไปข้างในกันค่ะ เอาละค่ะตอนนี้เข้ามานั่งอยู่ในร้านอันอันเหลาเรียบร้อยแล้วและอยู่กับคุณวสันต์เบนซ์ทองหล่อเจ้าพ่อเบนซ์ของเราสวัสดีค่ะ
สวัสดีคุณหญิงครับ
ทำไมคุณวสันต์พาหญิงมาที่เนี่ยคะอันอันเหลา
มันเป็นร้านเรียกว่าร้านเก่าแก่ที่ผมทานมายี่สามสิบปีอ่ะจากซอยทองหล่อ
ไม่เลยใหม่เนี่ยใหม่เอี่ยม
แกรวยมาจากซอยทองหล่อก็เลยทิ้งผมไงไอ้คนจนยังอยู่นั่นแหละฉันรวยแล้วเปลี่ยนที่มาแถวเควิลเลจ
<laughs> อ่ะจริง นะ นี่นี่นี่เขาอยู่ A Square
ตรงตรงข้ามเควิลเลจซอยสุขุมวิท
ตรงข้าม K Village ใกล้ๆช่องสาม อ่า
ยี่สิบหก
ยี่สิบหกค่ะ
หลังช่องสาม
แต่ว่าอยู่กับหมายความว่าคุณวสันต์ทานร้านนี้มายี่สิบกว่าปี
อยู่ตรงข้ามเบนซ์ทองหล่อเลยเป็นตึกแถวเล็กๆก็เดินผ่านไปผ่านมาเอ๊ะอะไรว่าไก่อะไรไม่มีผม ไก่
<laughs> เป็นแล้วไก่ที่ไหนมีผมอะคะ
ไก่เบตงไหมมันหัวร้อนอ่ะ
อ๋อจริงหรือเปล่าคะ
ถ้าไก่อื่นเขาอ่าไก่เบตงแล้วก็ไปลองทานโอ้โห
อ๋อนี่คือขายไก่เบตง อ๋อไก่เบตงนี้เขาเป็นคนยะลาเหรอคะ
คนมาจากยะลา
อ๋อ อ๋อ
แล้วก็มีคนพูดบ่อยๆ
อ่านี่
เอาสวัสดีค่ะคุณ
สวัสดีค่ะ
เอาอย่าลุง
วสันต์สวัสดี
อันนี้ปะคะนี่
รวยแล้วทิ้งกันเลยนะรวยแล้วทิ้งกันเลยนะ
ค่ะ
นี่นี่นี่คือเจ้าของร้านใช่ไหม
ฮะ
นี่ค่ะเจ้าของร้าน
คะ
คนรวยจริงต้องหนีซอย
ค่ะ
อ๋อ
ทองหล่ออ่าปล่อยทองหล่อให้คนจนอยู่
คุณคุณวสันต์แนะนำแนะนำท่านผู้ชมหน่อยเจ้าของร้านที่ซีกันสนิทกันมา ยี่สิบ กว่าปี
ทานกันจนเบื่อหน้าแหละว่างั้นอ่ะ
ชื่อ เบื่อแน่
ทานกันมายี่สิบกว่าปีคุณลุงนภาใช่ไหม
คุณรุ่งนภาจงสุจิพันธ์แน
ค่ะคุณลูก ค่ะ
อ่าจบ่คน
และเห็น
ที่ผิว
เคยบอก
บอกว่าแนะนำบอกว่าคุณวสันต์บอกว่าไก่ไม่มีไม่มีผม
ขึ้น
ผมไก่ไก่หัวโล้นอ่ะ
เป็นยังไงคะ นี่ใช่ไหมคะนี่คือไก่เบตงใช่ไหมคะ
ค่ะ นี่นะเนื้อมันจะแน่นหนังมันหนังมันจะหนานะคะ
เอาคุณคุยไปผมจะทาน
โอ
นะคะ
้
แล้วก็แล้วก็ลองทานดูนะคะ
แค่เห็นน้ำลายก็ไหลแหละ
นี่นี่คือน้ำในนี้คือน้ำอะไรอะคะ
น้ำซีอิ๊วเออเป็นค่ะน้ำซีอิ๊วของที่
อ๋อน้ำซีอิ๊ว เหมือนไก่เหมือนไก่
ค่ะ
ซีอิ๊วอย่างเงี้ยเหรอคะ
ค่ะใช่ค่ะไก่แช่ซีอิ๊วเฉยๆนะคะ
แล้วไก่เบตงมันต่างจากไก่ทั่วไปยังไงอะคะ
มัน มันเป็นไก่พันธุ์พื้นเมืองนะคะ
เนื้อแน่น
นะคะแล้วก็เนื้อมันจะแน่นนะคะ
อ๋อลองจิ้มกับอันนี้เหรอคะ
เนื้อแน่นเหมือนหญิงอย่างเงี้ย
<laughs> รู้ได้ยังไงว่าหญิงเนื้อแน่น
แต่ไม่ยุ่ยดูดูด้วยตาดูด้วยตา
<laughs> รู้ได้ตา ความพิเศษของไก่เบตงคือเนื้อแน่น
เนื้อแน่นเคี้ยวลองทานดูสิคะเคี้ยวแล้วกรึ
อืม
อ่า
บกรึบกรึบนะคะมันจะเป็น
เหมือนไก่บ้าน
ใช่ค่ะความอร่อยมันจะอยู่ที่ว่าเราได้กินอาหารอะไรที่มันเป็นออร์แกนิกอย่างนั้นนะคะ
แล้ว เจะลุงมันแน่นแต่มันไม่เหนียวเหมือนไก่บ้าน
ค่ะ
อืมไม่เหนียวไม่เหนียวเลย
นะ เออแต่แน่น
ไม่เหนียวเลย
ทานอร่อย
ค่ะคุณวสันต์ก็ทานมายี่สิบกว่าปี
อืมอันนี้ถือว่าเป็น ถือว่าเป็น
ใช่
นะ
เมนูเด็ดของที่นี่
ใช่ค่ะ
อืมนอกเหนือจากเมนูไก่เบตงที่คุณวสันต์ชอบแล้วมีเมนูอะไรอีกคะ
โอ้โหตัวนี้ตัวตัวเอกของคุณวสันต์เลยเป็นอาหารเบตงอะนะคะ
ค่ะ
คือข้าวหยกนะคะ
ข้าวหยก
ข้าวหยกนะคะคือหมูสามชั้นอบเผือก
ข้าวหยกนี่จะเป็นหมูสามชั้นติดมัน
ค่ะ
แล้วผมก็ชอบด้วยแต่ผมต้องกัดฟันเอามันออก
คุณรุ่งบอกว่าเมนูโปรดที่สุดของคุณวสันต์คือ
ข้าวหยกกับหัวปลาต้มเผือกค่ะ
ข้าวหยก หัวปลาต้มเผือก
ค่ะ
อยากรู้เทคนิคในการปรุงรส เมนูไหนดีคะ
ถ้ามาอย่างนี้หญิงมาแล้วคุณลุงไม่บอกก็ขัดใจกันเลย
นะเอาสัก
ต้องบอกให้หมดด้วย
สักเมนูหนึ่งคุณคุณวสันต์เลือกเลยเอาเมนูอะไรดี
เอาหัวปลาต้มเผือกไหมคะ
อ่า
ตัวนี้ของแกแท้ๆถ้าวันใดที่ท่านมาคนเดียว
เพราะ หัวปลาหม้อเดียวจอดเลย
หัวเดียวหม้อเดียว
จริงป่ะคะ อ่ะวันพรุ่งนี้เราจะมาดูสูตรที่คุณรุ่งจะสาธิตให้เราชมว่าหัวปลา
ต้มเผือกค่ะ
ต้มเผือกสูตรดั้งเดิมจากเบตงมาเนี่ย จะหน้าตาเป็นอย่างไรและมีวิธีทำให้อร่อยอร่อยตามที่คุณวสันต์ชอบทานอย่างไร
แต่ หัวตาต้มเผือกเป็นหลักนะแต่พลาดอันนี้ไม่ได้นะท่านผู้ชม
อ่าได้เลยคุณวสันต์ยังอยู่กับเรารวมถึงอันอันเหลาก็ยังอยู่กับเราพรุ่งนี้กลับมาติดตามกันต่อวันนี้หมดเวลาแล้วครัวอาเซียนลาท่านผู้ชมไปก่อนเราสามคนลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์อาหาร ซี พี